อ้าวอัญญาเล่าซิเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่เขาร้องไห้
ไม่ยังไงวันกบมืออาวังไง
ไต่ตรงไหนมั่ง
จุนที่มือ
หรอแล้วเขาตาสีอะไร
ตาสีเว
สีเวสหรอแล้วตาใหญ่ไหมคะ
ตาใหญ่
ตัวใหญ่แค่ไหน
ตัวที่ เท่านี้ที่เบบีไง
อุ้ยตัวเท่านี้เลยเหรอน้องพี ตัวเท่านี้เหรอ
เท่านี้
ตัวเท่านี้เลยเหรอไปแล้วแมงวันไปแล้วพ่อพ่อกิน พ่อพ่อกินแมงวัน
ไม่เอา
แล้วให้ทำยังไงอ่ะให้ทำยังไงไหมให้ให้ให้ทำยังไงแมงวัน
กินจิ้งจก
เอากินจิ้งจกแทนดีกว่าจิ้งจกอร่อยกว่าใช่ไหมครับ อัญญาอัญญามาเล่าตรงนี้อัญญามาเล่าตรงนี้ค่ะ อ้าวอัญญาเล่าซิเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่เขาร้องไห้
ไม่ยังไงวันกบมืออาวังไง
แมงวันบินมาแล้วก็ปุ๊บเกาะมือไหนคะ
กบมือตัวนี้
อืมแล้วมันน่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัว
แมงวันเขาทำอะไรเราได้มั่ง
กอดมือ
เกาะมือได้เหรอแล้วเขาดูดมืออะไรไหม ดูดมือไหมคะ
ใช่
เขาดูดมือแล้วเขาทำอะไรอีกเขาเลียไหม
ไม่เลย
เขาไม่เลียเหรอ
เขาเลียเขาเลียบางทีเขาเลียรองเท้าน้องพี่ด้วย
เขาเลียรองเท้าแล้วแล้วพี่ไอวากลัวเขาทำอะไรใส่หนูลูก เขาว่าแมงวันเขาทำอะไรมั่งไหนเขาเขา
แมงวัน
เขาไต่ตรงไหนมั่งไหนชี้ซิไต่ตรงไหนมั่ง
จุนที่มือ
หรอแล้วเขาตาสีอะไร
ตาสีเว
สีเวสหรอแล้วตาใหญ่ไหมคะ
ตาใหญ่
ตัวใหญ่แค่ไหน
ตัวที่ เท่านี้ที่เบบีไง
อุ้ยตัวเท่านี้เลยเหรอน้องพี ตัวเท่านี้เหรอ
เท่านี้
ตัวเท่านี้เลยเหรอ
เมื่อกี้พี่ทีเห็นเหตุการณ์เมื่อกี้นั่ง
พี่ทีพี่ทีเป็นยังไง
แต่มันตัวเท่านี้พ่อพ่อ
ตัวเท่าไหน
ถ้าวงกลมแบบนี้
เขาวงกลม
ไอ้ก็ไม่ได้คิดว่ามันเท่าแบบนี้เลย